สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัว Project Proposal หรือว่าข้อเสนอโครงการ ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยเราได้พูดถึงคำว่า Project Proposal ไปหลายคลิปแล้วนะครับ แล้ว Project Proposal เนี่ยมันคืออะไรแล้วหน้าตาเป็นยังไง ผมขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าตัว Project Proposal เนี่ยก็คือเป็นเอกสารข้อเสนอโครงการที่จะนำส่งให้กับคณะกรรมการที่เขาพิจารณาตัวโครงการว่าโครงการนี้สมควรจะได้รับการคัดเลือกให้ไปดำเนินการหรือไม่นะครับ คราวนี้ข้อมูลที่อยู่ในตัวเอกสารโครงการเนี่ย ควรจะมีข้อมูลอะไรล่ะ หลักๆเราก็ย้อนกลับไปนะครับว่าเวลากรรมการพิจารณาเนี่ยเขาก็จะพิจารณาโดยพิจารณาจากเกณฑ์การคัดเลือกโครงการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลที่อยู่ในข้อเสนอโครงการเนี่ยก็ต้องเป็นข้อมูลที่มันมีรายละเอียด เกี่ยวกับเกณฑ์ต่างๆของโครงการว่าโครงการเนี่ยในเกณฑ์นี้มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่าง แบบฟอร์มจากหนังสือของ Gray Larson แล้วกันนะครับว่าเขาจะมีแบบฟอร์มอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับในหนังสือของ Gray Larson เนี่ยเขาจะมีส่วนหัวกระดาษนะครับ ซึ่งส่วนหัวกระดาษเนี่ย ของเขาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดสั้นๆนะครับ เกี่ยววันที่รับข้อเสนอโครงการ แล้วก็เป็นข้อเสนอโครงการที่เท่าไหร่ มี Project Sponsor หรือไม่เป็นใครนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในแต่ละ กรอบเนี่ยมันหมายถึงข้อมูลก็คือเกณฑ์โครงการต่างๆนะครับ เขาไล่ถามมาตั้งแต่ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ประเภทไหนนะเป็นโปรเจกต์ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรหรือไม่คือ strategic project หรือเปล่า หรือว่าเป็น operational project หรือว่าเป็น compliance project นะครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาที่บริษัทกำลังประสบอยู่ได้หรือไม่ หรือว่า โปรเจกต์นี้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะ ให้เขียนรายละเอียดต่างๆของโครงการที่สอดคล้องกับเกณฑ์นั้นๆนะครับ เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของท้ายกระดาษเนี่ยก็จะเป็นการ พิจารณาผลการพิจารณานะครับ ว่าจะ accept ตัว ที่เป็น concept proposal หรือว่าเป็นข้อเสนอโครงการเบื้องต้นนี้หรือไม่นะครับ แล้วก็ใครเป็นคนประเมินเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว project proposal ที่เป็นรายละเอียดอย่างย่อนะครับ ส่วนตัวข้อเสนอโครงการ ในประเทศไทยในบ้านเราใช้แล้วกัน มันหน้าตาเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ยตัว รูปแบบของข้อเสนอโครงการเนี่ยแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีรูปแบบหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามหาตัว format ที่มันตายตัวคืออะไรเนี่ยก็บอกว่ามันไม่มี นะครับ มันไม่มีเลย นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าผู้พิจารณาให้ ทุนสนับสนุน หรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเขามี format หรือมีรูปแบบไงเราก็ต้องอ้างอิงตามรูปแบบของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างข้อเสนอโครงการอันหนึ่งนะครับ เป็นข้อเสนอโครงการของการทำวิจัย นะครับ ซึ่งขององค์กรหนึ่งนะครับ สิ่งที่เขา request ให้ระบุเนี่ยก็จะเป็นชื่อโครงการ ชื่อผู้ทำวิจัยหรือผู้เสนอโครงการนะครับ แล้วก็รายละเอียดสถานต้นสังกัดของผู้เสนอโครงการนะครับ แล้วก็คณะหรือว่าทีมงาน เสร็จแล้วก็ถามต่อว่าหลักการและเหตุผลนี่มันคืออะไรนะครับ แล้วก็มีแผนงานยังไงบ้าง มีวิธีการยังไงบ้าง แล้วก็มีตารางเวลาของการทำโครงการนี้ในแต่ละกิจกรรมเนี่ยอย่างไร โดยคร่าวๆ facilities ที่จะใช้เนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องการใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่เป็นข้อเสนอโครงการวิจัยเหมือนกัน ในตัวอย่างนี้เนี่ย เขาจะมี list ที่เป็น bullet มาให้เลยนะครับว่ามีหัวข้อเนี่ยอะไรบ้างที่ผู้เสนอโครงการเนี่ยควรจะเขียนและใส่รายละเอียดมานะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผู้ที่จะเสนอโครงการเนี่ยก็ต้องเขียนตามนี้ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เขาจะใช้ในการพิจารณาโครงการข้อเสนอโครงการที่ส่งไปนะครับ ซึ่งถ้าผม ดูแล้วเนี่ยผมสรุปโดยรวบรัดเนี่ย ว่าง่ายคืออันที่ 1 ข้อเสนอโครงการไม่มีรูปแบบตายตัวขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างหรือว่าผู้ให้ทุนสนับสนุนโครงการนั้น นะครับ อันที่ 2 ข้อมูลที่อยู่ใน ข้อเสนอโครงการต่างๆเนี่ย จะต้อง สะท้อนถึงเกณฑ์ที่เขาตัดสินใจ นะครับ ก็คือเขานี่หมายถึงคณะกรรมการที่เป็นผู้พิจารณาตัดสินใจว่า มันมีเกณฑ์อะไรบ้างที่ควรอยู่ในข้อเสนอโครงการ นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่ เราเห็นจากที่ ผู้ว่าจ้างหรือว่าเจ้าของโครงการเนี่ยให้หัวข้อมาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อก็คือเป็นการ ผมว่ามันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งดีกว่าที่ผมจะแนะนำคือเป็นการตั้งคำถามให้กับตัวเอง และก็ให้มันตอบโจทย์กับสิ่งที่ผู้ว่าจ้างหรือเจ้าของโครงการเนี่ยเขาสนใจอยู่ ควรจะไปทำการศึกษาครับว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นบุคคลภายนอก แล้วเรากำลังเสนอโครงการ เราควรจะทำความเข้าใจกับหน่วยงานและองค์กรของเขาก่อน ว่าเขามีเป้าหมายอะไรนะครับ พันธกิจของเขาคืออะไรนะครับ สิ่งที่เขาสนใจ คืออะไร หรือคณะกรรมการเนี่ยเป็นใคร และคณะกรรมการแต่ละคนเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องอะไร ถ้าสมมติเราทราบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราทราบเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีมาก แล้วเราพยายามเขียนให้มันทำให้มันชัดเจนมากที่สุดนะครับ ซึ่งมีเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่เราสามารถที่ใช้เป็นการตั้งคำถาม แล้วก็เพื่อจะเขียนลงไปใน Proposal ได้นะครับ อย่างเช่นการใช้เครื่องมือ 5W1H นะครับ 5W1H สมมุติยกตัวอย่างก็สามารถตั้งคำถามตัวเองแล้วก็เขียนลงไปนอกเหนือจาก ที่ในแบบฟอร์มเขาใส่มาได้เลยนะครับ คือเขียนแทรกลงไปในเนื้อหาหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็จะมีแล้ว what คือโครงการอะไร โครงการนี้ทำอะไร นะครับ why ทำทำไม ทำแล้วจะได้อะไร นะครับ จริงๆอาจจะเพิ่มเติมไปด้วยว่าถ้าไม่ทำเนี่ยแล้วหน่วยงานนั้นบริษัทนั้นหรือประเทศเนี่ยเสียโอกาสอะไร นะครับ when จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการทำนะครับ how much แล้วจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการดำเนินงานโครงการ where จะดำเนินงานโครงการที่ไหน นะครับ หรืออาจจะเป็น how many ไปอีก แล้วคุณต้องการใช้ resource อะไรบ้าง facility ต้องการใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ มากน้อยเท่าไหร่ who ใครบ้างที่เกี่ยวข้องหรือใครบ้างที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้มีหน่วยงานอื่นๆอีกไหม นะครับ who อาจจะเป็นในเรื่องของ stakeholder ก็ได้นะครับ บุคคลที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับ ผลประโยชน์ที่จะได้รับโดยตรงและโดยอ้อมเนี่ยมีใครบ้างที่ได้ผลประโยชน์เหล่านี้นะครับ แล้วก็รวมถึง how ในที่นี้คือวิธีการหรือกระบวนการแนวทางที่ใช้ดำเนินงานโครงการ นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย พวกนี้จะเป็นคำถามที่จะช่วยให้เราสามารถ clarify ตัวข้อเสนอโครงการของเราเนี่ยให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมว่า ตัว องค์กรที่เราจะไปเสนอนั้นเนี่ยลองกลับไปดูนะครับว่าเขามีพันธกิจอะไร เขามีเป้าหมายอะไร เวลาเราเขียนข้อเสนอโครงการเนี่ยจะได้ไปผูกโยงให้มันไปสอดคล้องกับพันธกิจและเป้าหมายขององค์กรนั้น ซึ่งอันนี้จะทำให้ตัวโครงการของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากตรงนี้และเวลาเขียนข้อเสนอโครงการเสร็จแล้วเนี่ยเราลองกลับมาดูในส่วนของถ้าเป็นคณะกรรมการที่พิจารณาโครงการเนี่ยเขาจะมีหน้าที่อะไรต่อ นะเขาจะมีหน้าที่เอาข้อมูลจากข้อเสนอโครงการเหล่านั้นมาใส่ลงในตาราง ย้อนกลับไปเหมือนตอนที่คลิปที่แล้วที่เราพูดถึง วิธีการคัดเลือกโครงการด้วย multi-weighted scoring model นะครับก็จะเป็นลักษณะตารางเหมือนกันเลยอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งในตารางเนี้ยมันก็จะมี list รายการของโปรเจกต์ต่างๆ แล้วมันก็จะมีชุด เกณฑ์ต่างๆนะครับที่เขาระบุไว้ นะครับ รวมถึงตัวคะแนนของแต่ละเกณฑ์ในแต่ละโครงการนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแบบฟอร์มนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเกณฑ์ออกเป็น 2 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งตรงนี้ครับ ตรงเดี๋ยวผมขอเขียน ให้เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีเกณฑ์ก็คือเป็น must objective กับ want objective ทำไมเขาถึงต้องแบ่งเกณฑ์เป็น 2 ส่วนนะครับ ตัว must objective เนี่ยหมายความว่าเป็นเกณฑ์ที่ โครงการที่เสนอ มาในแต่ละโครงการนั้นเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์เหล่านี้ หรือ ว่าง่ายๆคือ จริงๆมันมี 3 รูปแบบนะครับ มันมี yes ก็คือผ่าน no คือไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็ NA ก็คือไม่เกี่ยวข้องนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าข้อเสนอตัวเกณฑ์ที่เขาใช้ในการคัดเลือกโครงการเนี่ย สำหรับคณะกรรมการเนี่ยเขามองว่า โครงการเนี่ยจะต้อง สอดคล้องหรือว่าถูกต้องตามกฎหมาย และมาตรฐานความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าโครงการ ที่เราพิจารณาอยู่ หรือที่เสนอขึ้นมาเนี่ย สอดคล้องกับเกณฑ์ ก็จะเป็น yes นะครับ แต่ถ้าของเราเนี่ยปรากฏว่าของเรามีเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายมาตรฐานความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม แต่ของเราเนี่ยมันไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันจะเป็น no นะครับ แต่ถ้าโครงการที่เราเสนอมาเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเลย มันก็จะกลายเป็น A คือ NA คือไม่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในส่วนนี้ครับ ถ้าโครงการใดก็แล้วแต่ มี คำตอบเป็น no โครงการนั้นจะถูก reject คือจะไม่พิจารณาต่อนะครับ เพราะว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์ที่ต้องผ่าน หรือมันตกในเกณฑ์ที่ต้องผ่านนะครับ มันก็จะถูก reject ไปเลย แต่ถ้าเป็น NA เนี่ยยังพิจารณาต่อนะครับ เนื่องจากว่า NA เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์นี้ ก็ยังพิจารณาต่อได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะถึงมาพิจารณาในส่วนที่เป็น want objective นะครับ want objective เนี่ยก็คือเกณฑ์ที่เราอยากให้มันเข้าเกณฑ์มากที่สุดแหละ แต่ว่าในแต่ละโครงการที่เราพิจารณาเนี่ยมันเข้าเกณฑ์มากน้อยเท่าไหร่ มันก็จะมีการให้สเกลแล้วก็ไปคูณกับ weight น้ำหนัก ซึ่งสกอร์คูณกับ weight มันก็เป็น weighted score หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มารวมคะแนนที่เป็น total weighted score แล้วก็จัด priority นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบเหมือนกับที่เราพูดไปแล้วในเรื่องของการคัดเลือกโครงการนะครับ ก็ใน unit นี้เราก็พูดกันไปหลายคลิปพอสมควรนะครับ ในเรื่องของที่มาที่ไป แล้วก็กระบวนการในการคัดเลือกโครงการรวมถึงเครื่องมือหรือวิธีการที่ใช้นะครับ ก็ผมขอจบ unit นี้นะครับ บทนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าในบทถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึงอะไร สวัสดีครับ